ดวงอาทิตย์มันมาอยู่ใกล้โลก มันก็เลยร้อนจัด แต่พรุ่งนี้ เขาบอกลมเย็นจากทางเหนือมันจะมา กระทบกับอากาศร้อน ระวังจะเกิดพายุ ว่าอย่างนั้นนะ อีสานจะเจอก่อน เพราะนั้นก็ ระวังระวังกันนะ เริ่มพรุ่งนี้22ไปถึง25ว่าอย่างนั้น ตอนนี้ก็ประเทศไทย เริ่มมีคน สนใจเยอะเรื่องการรับมือกับ โคโรนาไวรัสนี่นะ ชาวโลกหลายๆประเทศผู้นำหลายๆประเทศก็เอาไปพูดถึงบทเรียนของไทย นะ ดังนั้น หลังจาก จบเรื่องนี้ นะ โลกก็จะเปลี่ยนแปลงไป <laughs> เมืองไทยก็จะเปลี่ยนแปลงไป ความคิดเห็นของ คน ที่มองมาเมืองไทย ก็จะมีลักษณะที่ชื่นชมมากขึ้น นะ ส่วนหนึ่งนั้น นักธุรกิจเขามองเลยนะ นักธุรกิจอันดับหนึ่งของโลกของไทยเรา คุณธนินทร์ เจียรวนนท์นี่ <laughs> อันนี้อันดับหนึ่งของไทย เขาบอกหลังจาก จบเหตุการณ์เรื่อง ไวรัสตัวนี้นะ เมืองไทยที่จะเป็นที่น่าสนใจคนอยากมาเที่ยวมาดูมาชมมาศึกษา เขายอมรับเลยบอกเขาไปมาทั่วโลก มองหาแหล่งที่จะ ลงทุน ทำธุรกิจ ก็ทุนก็เยอะ นะ เขาบอกว่าเมืองไทยดีที่สุด <laughs> เขาบอกเมืองไทยดีที่สุด สภาพของสังคมความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ลักษณะของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่แหละ มีให้เห็นแล้วก็กระจายไปทั่ว นะมีให้เห็นกระจายไปทั่ว แล้วตรงนี้เนี่ย คนก็จะหันมาสนใจ พอมาสนใจก็จะมาสนใจว่า จิตใจของผู้คนที่เป็นลักษณะอย่างนี้ มีเหตุมาจากอะไร เขาก็จะมาสนใจคำสอนของพุทธศาสนา นะ โดยเฉพาะคนที่มาตกระกำลำบาก ในเมืองไทยที่ภูเก็ตที่เชียงใหม่ ที่หลายๆที่หลายๆแห่ง คนไทยก็ได้เข้าไปช่วย ชาวรัสเซีย3คนที่ไปนอนอยู่ศาลาเมนที่ภูเก็ต วัดไม้ขาวอะไรอย่างนี้ ชาว ตะวันตก ผู้หญิง หมดสตังค์แล้ว กลับบ้านก็กลับไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่ ก็เลยนอนที่นั่นแหละ นอนที่สนามบินเชียงใหม่อาบน้ำที่ห้องน้ำ เจ้าหน้าที่เขาก็ไปหาอาหารมาให้กิน ชวนจะเอาไปพักที่อื่นแกก็ไม่ไปแกบอก อยู่ตรงนี้ก็พออยู่ได้ นะแต่เขาก็แอบเห็นแกไปหลบร้องไห้ อยู่ได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องน้ำ นะ คน เงินไม่เหลือแล้ว โทรกลับไปบ้านบ้านก็ลำบากเหมือนกัน นะ อังกฤษประเทศที่ว่าเก่งๆนายกรัฐมนตรีออกมายอมรับเลย คือตอนนี้ เครื่องไม้เครื่องมือ อุปกรณ์หมอพยาบาลเตียง ไม่เพียงพอแล้ว ใครป่วยก็ต้องอยู่ที่บ้าน <laughs> พยายามรักษาตัวเองให้ดี อย่าให้ไปติดเชื้อ อย่าให้เชื้อมันแพร่ไปหาคนอื่น แล้วก็อย่าไปรับเชื้อจากข้างนอก ตอนนี้ ชาวอังกฤษจะต้อง เตรียมใจยอมรับว่า เราจะต้องสูญเสียคนที่รักไป <laughs> ยอมตายแล้วอ่ะไง <laughs> สู้ไม่ไหวนั่นนะประเทศที่เจริญเจริญ เคยเป็นมหาอำนาจ พิชิตไปทั่ว ดินแดนทุกทวีป นะ แต่ถึงเวลาอย่างนี้ก็เอาชนะโรคภัยไข้เจ็บและความเป็นจริงของธรรมชาติไม่ได้ นะ แล้วก็ ตายก็เยอะ ตายเป็นหมื่นกว่า ติดเชื้อก็ แซงจีนขึ้นไปแล้ว จีนเคยเป็นอันดับหนึ่ง อยู่นานเป็นเดือน เดี๋ยวนี้ก็ถูกเบียดลงไปอยู่อันดับ9นะ ไทยติดเชื้อจากจีนเป็นประเทศแรกๆอยู่อันดับ2เดี๋ยวนี้ไทยเราถูกเบียดลงไปอยู่อันดับ55นะ เมื่อก่อนก็เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอยู่นาน ตอนนี้ก็ไปอยู่อันดับไหนแล้ว สิงคโปร์อินโด ฟิลิปปินส์มาเลไทยอันดับ5ไทยอันดับ5นั่นนะ ผู้นำหลายๆคนพูดถึงประเทศไทยมากขึ้น นะ 2-3 ปีก่อน ก็ฮือฮาเรื่อง เด็กไทยมันไปติดถ้ำ <laughs> ทีมหมูป่านะเขาก็เห็นความงดงาม ของสังคมไทย ตอนนี้เจอภัยโควิด เขาก็จะเห็นความงดงาม ความมั่นคงในจิตในใจของคนไทย แล้ว คนต่างๆเหล่านั้นเขาก็จะสนใจมาท่องเที่ยวแทนที่จะ ท่องเที่ยวในลักษณะ มา ไปพัทยาไป เกาะพะงันไปภูเก็ตไปแต่หาความสนุกสนานตอนนี้เขาจะมาสนใจว่าสังคมไทยเป็นยังไง อยู่กันอย่างไร ข้อดีๆต่างๆนั้นเกิดขึ้นจากอะไร ตอนนี้ในวงการต่างๆทั้งธุรกิจทั้งการแพทย์ ทั้งอะไรต่างๆก็หันมาสนใจแนวความคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่ต้องพึ่งตนเองให้ได้ วงการแพทย์ ก็ต้องปรับใหม่ <laughs> ปรับความคิดแบบใหม่ เมื่อก่อนสนใจแต่จะ พึ่งเทคโนโลยีหยูกยาจากต่างประเทศจากบริษัทใหญ่ๆนะ เครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้ก็เริ่มมา ให้ความสนใจว่าเราจะต้องพึ่งตนเองให้ได้ ต้องสร้างเครื่องไม้เครื่องมือเองให้ได้ ต้องผิดยูกผิดยาผิดวัคซีนเองให้ได้ เมื่อก่อนที่มันขยับไม่ได้เพราะไม่ได้รับการส่งเสริม ไม่ได้รับความส่งเสริมเพราะ คนยังเห็นแก่ประโยชน์ในการ ได้รับประโยชน์จากการซื้อการขาย การได้กินเปอร์เซ็นต์ต่างๆซึ่งลักษณะอย่างนี้ต่อไปก็จะถูก กวาดออกไป ในทุกองค์กร ไม่ว่าจะระดับบนจนถึงระดับล่างระดับอบต. ซื้อเครื่องพ่นเครื่องฉีดยาก็ยังขอ 30% มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะนั้น ความเห็นแก่ตัวต่างๆเหล่านี้ จะถูก ผู้คนรอบข้างเขามองเห็น ผู้คนรอบข้างมองเห็นแล้วก็มาเปิดโปงแล้วก็จะต้องได้รับการแก้ไข ตั้งแต่บนจนไปถึงรากหญ้า จะต้องมาเปลี่ยนแปลงความคิด ว่าประเทศไทยจะพึ่งตนเองอย่างไร นะ แล้วหลัก การพึ่งตนเองก็เป็นหลัก ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอน อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ซึ่งจุดนี้ พุทธศาสนิกชนที่มีจำนวนมากขึ้นและกระจายไป ในทั่วโลก ทั้งยุโรปทั้งอเมริกา คนก็จะมา ถกกันเรื่องนี้สนใจเรื่องนี้ และในความหมายจริงๆมันเป็นอย่างไร เอาไปใช้ได้อย่างไร ในเรื่องการบริหารอารมณ์จิตใจของตนเอง ในเรื่อง การดูแลครอบครัวแม้แต่ในเรื่อง ความเป็นอยู่ทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนะ คนจะมาสนใจ แนวความคิดเรื่องอัตตาหิอัตโนนาโถ เรื่องตนเป็นที่พึ่งของตน แล้วคนจะมาสนใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนจะสนใจ ถ้าเจาะลงไป ในหลายๆประเทศ ที่เคยมีอำนาจมากๆเคยสร้างบาปสร้างกรรมมามาก ก็จะโดนผลกระทบมาก อเมริกาเป็นตัวอย่าง ของการอยู่เบื้องหลัง ในสงครามต่างๆในการขายอาวุธในการไป สร้างความแตกแยกในภูมิภาคต่างๆอังกฤษฝรั่งเศส เป็นสองประเทศในยุโรปที่เคยเกรียงไกรมากๆในกองทัพเรือและก็ไปแผ่ อิทธิพล ในทุกภูมิภาคของโลก ฝรั่งเศสตอนนี้ก็ ขึ้นอยู่อันดับ ที่มีคนตาย ติด 20,000 กว่าขึ้นไป 20,000 กว่า ก็จะมีอเมริกา 40,000 กว่า สเปน 20,000 กว่าอิตาลี 20,000 กว่าฝรั่งเศสก็ 20,000 กว่า นะ อังกฤษติดเข้าไป <laughs> ติดเชื้อเป็นหลักแสน <laughs> ติดอันดับหลักแสนแล้ว ตุรกีอิหร่านก็แซงจีนขึ้นไปอีก <laughs> นะ เพราะนั้น คนก็จะมาสนใจ เรื่องไวรัสโคโรนานี่จะทำให้คนสนใจว่าประเทศต่างๆรับมือสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ อย่างไร วัฒนธรรมและระบบการปกครองเป็นยังไง การจัดแจงจัดการปัญหาเป็นยังไง การจัดแจงปัญหาแบบจีน ทางโลกตะวันตกก็คงทำตามไม่ได้ เขาก็จะมองไปที่ อีกประเทศหนึ่ง อยู่ในยุโรป แต่จัดแจงได้ดี สวีเดน <laughs> ยายยิ้มเคยไปเนาะยายยิ้ม เคยไปเยี่ยมสวีเดนมาแล้วเมืองหลวงของสวีเดนสต็อกโฮล์มโกเทนเบิร์กไปมาแล้ว สวีเดนเป็นประเทศในยุโรป ที่ไม่ต้องปิดโรงเรียน ไม่ต้องล็อกดาวน์ไม่ต้องปิดเมือง นะ เด็กยังออกมาวิ่งเล่นได้ แต่คนเขามีวินัย ไม่ไป พอเขาบอกว่าไม่ต้องไปจอแจกันนะเขาก็ไม่จอแจกันเดินก็ห่างกัน แม้แต่ไม่ได้ปิดหน้าปิดตาแต่เขาก็ไม่ คือไม่ไปแออัด นะ สวีเดน เขาเตรียมตัวมานานไม่ได้เตรียมเพื่อเรื่องนี้ แต่เขาเตรียมเปลี่ยนประเทศของเขา ให้คนทำงานที่บ้านให้มากขึ้น นะ ที่เด็กผู้หญิงไอ้ กีตา ทุนเบิร์กอะใช่ไหม เพราะเขาเห็นถึง การ เจริญอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรม มันทำให้สิ่งแวดล้อม เป็นพิษอย่างไรโลก ร้อนอย่างไร นะ เขาก็เลยพยายามปรับให้คนทำงานอยู่ที่บ้าน แม้แต่เงินของสวีเดน นะ เดี๋ยวนี้ เขาก็จะไม่พิมพ์แบงก์ออกมาใหม่แล้ว ให้ทุกๆคนจะต้องมีบัญชีธนาคาร มีสวิฟโค้ดของตนเอง นะ จ่ายข้าวจ่ายของนี่ใช้โทรศัพท์มือถือจ่ายทั้งนั้น นะ จ่ายเงินเดือนจ่าย ค่าแรงต่างๆ เขาก็บอกแค่ SWIFT code SWIFT code คือเลขไม่ใช่เลขบัญชีธนาคาร แต่เป็นเลข <laughs> เครดิตส่วนตัว <laughs> ของแต่ละคน <laughs> ถ้าโอนเข้าเลขนี้มันก็จะลิงก์ต่อไปหา บัญชีธนาคารของตนเอง นะ เพราะนั้น เขาก็ไม่ต้องออกไปจ่ายตลาดเอง <laughs> ไม่ต้องออกไปจ่ายตลาดเองจ่ายก็ต้องไม่ต้องมานับเงินนับแบงค์นับอะไรต่างๆ สวีเดนเป็นประเทศเดียวของยุโรป อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นก็มีหลายประเทศที่ติดเชื้อกันเยอะแต่สวีเดนกับ ไม่ต้องล็อกดาวน์ไม่ต้องปิดเมืองปิดประเทศ นะ แต่ผู้คนมีวินัย นี่ก็ถือว่าเอาเป็นทางออกอันหนึ่งของโลกทางตะวันตกที่เขาจะศึกษาว่าเฮ้ยถ้าคนอยู่กันอย่างนี้ มันก็อยู่ได้นะ มีน้ำจิตน้ำใจกัน สวีเดนมีพื้นฐานของการปกครองแบบสังคมนิยม มายาวนาน แต่ไม่ได้อยู่ในอำนาจของรัสเซีย นะ เป็นอิสระของตนเองที่ เลือก การปกครองแบบสังคมนิยม นะ แต่ไม่ถึงกับเป็นคอมมิวนิสต์ <laughs> เมื่อก่อนพวกหัวเอียงซ้าย ของเมืองไทย ถ้าหนีไปเขาก็ให้หนีไปที่สวีเดน <laughs> เพราะที่นั่นก็มีเมืองที่คนไทยไปอยู่เยอะ มีทุนการศึกษาให้เรียนฟรี นักเรียนนักศึกษาสมัยก่อนนี้ก็หนีไปโน่นแหละ <laughs> ไปอยู่สวีเดนกันเยอะ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ คนเริ่มมาสนใจเรื่องแนวทาง ชีวิตที่จะต้องมองเห็นความสำคัญของการอยู่ร่วมกัน ให้ความสำคัญของหมู่ของคณะ มากกว่า อิสรภาพส่วนตัว ปัจเจกบุคคล ความสนใจของคนเดียว ความพอใจของคนคนหนึ่ง ซึ่ง ประเทศทั่วๆไปที่ ยกเอาเรื่องประชาธิปไตยเป็นหลักใหญ่ก็จะมีปัญหาอย่างนี้ จะตายกันอยู่แล้วก็ยังประท้วงกันอยู่เยอรมันฝรั่งเศส หลายๆประเทศบราซิล อเมริกา นะ เพราะห่วงเรื่องเศรษฐกิจมากกว่า นั้นลักษณะที่ การมองเห็นการ อยู่ร่วมกันของสังคมของส่วนรวมเป็นสำคัญนี้มันก็จะหันกลับมาศึกษาเรื่อง สังคมของพุทธศาสนาที่วางเอาไว้ เรื่องของสังฆะสังฆะ เรื่องของสังฆะ คนละอย่างจากภิกษุ นะ <laughs> ภิกษุ ความเป็นส่วนตัวของนักบวชนะ แต่พระพุทธเจ้าที่ท่านพูดถึงบอกว่าให้เคารพในสงฆ์ สงฆ์ก็คือหมู่คณะ มติของสงฆ์ ข้อตกลงของสงฆ์ ความเป็นอยู่ร่วมกันของสงฆ์สงฆ์นี่หมายถึง สังคมของหมู่ของคณะ เนี่ยคนจะหันมาสนใจความหมายต่างๆอย่างนี้ ความหมายของกรรมความหมายของอัตตหิอัตโนนาโถความหมายของสังฆะ พุทธศาสนาก็จะเป็นที่สนใจ มากขึ้นมากขึ้น นะ เพราะนั้นคนที่มีปัญญานี่ อย่างเจ้าชาย แฮร์รี่นี่ที่ออกจากราชวงศ์ ส่วนหนึ่งคือ เขามาสนใจเรื่องพุทธศาสนาและสนใจเรื่องการภาวนาการนั่งสมาธิ ไปสมัครเป็นทหารติดยศทหารนะ ได้ไป ในที่ต่างๆตะวันออกกลางก็ไปที่ต่างๆก็ไปเขาก็ได้เห็นถึงประเทศใหญ่ประเทศของตัวเองที่ ทุ่มเงินทุนทรัพย์ กำลังทหารไปอยู่ในที่ต่างๆไม่ได้ไปสร้างประโยชน์ ให้กับคนในท้องถิ่นนั้นๆแต่ไปรักษาผลประโยชน์ของประเทศมหาอำนาจ งั้นแกอยู่แกไม่สบายใจ <laughs> ยิ่งมาเจอ <laughs> หนังสือพิมพ์ที่ ไล่คุยเขี่ย <laughs> เรื่องลูกเรื่องเมียแกก็เลยออกเลยไม่สนใจแล้ว นะไม่ใช้นามสกุล <laughs> เดิมด้วยนะ ตามธุระไม่ขอรับเงินเดือน <laughs> ไม่ขอรับมรดกใดๆนะ ใช้ความสามารถส่วนตัวพึ่งตนเอง นะ นั่น เพราะนั้น ลักษณะอย่างนี้จะทำให้คนสนใจว่าแนวความคิดของพุทธศาสนา ทำให้คนสามารถ อยู่ด้วยตัวเองพึ่งตนเอง และมีความสุขกับตนเองมีความสุขกับครอบครัวได้ โดยไม่ต้องวิ่งไล่ไขว่คว้า ชื่อเสียงเกียรติยศความร่ำรวย เรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้คนเห็นถึงคนที่ประสบความสำเร็จของโลก ที่หันออกมาให้ความสนใจ ช่วยเหลือสังคมให้ความสำคัญกับคำว่าสังฆะ สังคมหมู่คณะมากขึ้น นะ อเมริกาทำตัดความช่วยเหลือ ไม่ส่งงบประมาณให้ UN สหประชาชาติ นายบิลเกตก็บอก <laughs> จับมือกับเมียมาออก โทรทัศน์เลย บอกเขาบริจาคเพิ่ม คราวก่อนเขาบริจาคไว้100 ล้าน100 ล้านเหรียญนี่เขาเพิ่มมาอีก150 ล้าน <laughs> แจ็คหม่าก็เอาด้วย <laughs> เศรษฐีเมืองจีน ให้ทุน สำหรับการคิดค้นเรื่องของ ยาต่างๆยาต่างๆวัคซีนต่างๆขึ้นมานะ เพราะนั้น คนที่มีปัญญา และมีความสำเร็จในทางด้านธุรกิจทั้งของโลกของเมืองไทย ก็จะเห็นว่าเขาเริ่มมาให้ความสนใจเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือสังคม นะการช่วยเหลือสังคม อันนั้นก็คือยังเป็นระดับโลกียะ แต่สังคมของ คำสอนของพุทธศาสนา ท่านเน้นลงไปที่เราจะ สามารถช่วยเหลือสังคมได้ดีที่สุด เราต้องสร้างตนเอง ให้ดี ให้มีอิสระ จากการครอบงำของอำนาจของกิเลสอำนาจของอารมณ์ต่างๆบุคคลต่างๆเหล่านั้น ที่ท่านสามารถ เข้าถึงอรรถเข้าถึงธรรมอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่าน เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างแล้ว คนต่างๆเหล่านั้นจะมีพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็ง มีบุญมีบารมีที่มากมายที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่ ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้คนทั้งหลายได้เป็นจำนวนมาก นะ พวกเรา ถึงแม้ยังไม่ได้ขนาดนั้นการสวดมนต์ไหว้พระการแผ่เมตตาแต่ละครั้งแต่ละวัน หลังจากสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาออกไปก็เป็นกระแส นะกระแสของความ ชุ่มเย็นที่จะเผื่อแผ่ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ นะ เราแผ่จนไปถึงไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ทั้งในโลกนี้และจักรวาลทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ทำจิตใจให้กว้างขวางขนาดนั้น นะนั่นแหละคือ คำสอนจุดมุ่งหมายของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย นะเพราะนั้นเราโชคดีที่ ได้มาศึกษาได้มาเกิดในสังคมพุทธ ได้มาเป็นนักบวชในพุทธศาสนา เราก็พยายามใช้โอกาสอันนี้ ในการบำเพ็ญวาสนาบารมีของตนเอง นะเพื่อที่จะ เดินตามรอย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามรอยของพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ที่ท่านได้พาดำเนินมาแล้ว นะก็ คุยให้ฟังสั้นๆเท่านี้นะ น้องตาก็ยัง อยู่ดีแข็งแรงนะ
เมายาไปหน่อยยาเยอะ
ยาเยอะเลย โอ้ย
ว่าจะแย่
เอา พวก เลยวัยเกษียณแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองเด้อ คนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายเนาะ เอาแค่นั้นแหละนะ